2ตัว3ตัวมาครบคอหวยแห่ส่องเลขประทัดไอ้ไข่ คนดวงเฮงร่วมกันสร้างเรือนไทยให้ใหม่แล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆของไอ้ไข่มานำเสนอท่านอีกแล้วนะคะ ถ้าท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะคะ ถ้าท่านไหนกดไลค์กดแชร์ขอให้ท่านนั้นถูกหวยรวยเบอร์รวยๆกันทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่วัดสนามชัยอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ ซึ่งทางวัดได้อัญเชิญไอ้ไข่จากศาลาเดิมนะคะ มาตั้งไว้ให้นักท่องเที่ยวกราบไหว้ที่ศาลาหลวงพ่อเปี่ยม เป็นการชั่วคราวนะคะ เพื่อเตรียมสร้างศาลาทรงไทยให้กับไอ้ไข่นะคะ และขณะย้ายได้ทำการจุดประทัดเอาฤกษ์เอาชัยด้วยนะคะ แน่นอนนะคะ ชาวบ้านรวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่มาขอโชคขอลาภไอ้ไข่ไม่พลาดเลยนะคะ ที่จะส่องเลขหางประทัดนะคะ นั่นก็คือเลข 52 กับ 384 นะคะ 52 กับ 384 นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะสำหรับกระแสไอ้ไข่ของวัดสนามชัยนะคะ ได้สร้างความฮือฮาให้นักท่องเที่ยวนะคะ ให้คนที่มากราบไหว้ขอพรนะคะ ว่ากันว่ามีคนถูกหวยติดต่อกัน4งวดแล้วนะคะ แต่ละวันจะมีชาวบ้านในพื้นที่และต่างจังหวัดนะคะ เดินทางมาขอโชคขอลาภกันอย่างคึกคักเลยนะคะ สร้างอาชีพให้กับชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงได้ทำมาค้าขายทำมาหากินนะคะ โดยการมาเปิดร้านค้านะคะ ขายอาหารขายลอตเตอรี่นะคะ รวมไปถึงขายของเล่นของแก้บนต่างๆนะคะ เพื่อให้คนที่มาขอโชคขอลาภขอพรไอ้ไข่ได้นำไปแก้บนหรือถวายไอ้ไข่ได้นะคะสำหรับไอ้ไข่ของวัดสนามชัยนะคะ ได้สร้างความฮือฮาเมื่อมีคนมากราบไหว้แล้วก็ถ่ายรูปติดรูปไอ้ไข่นะคะ นับแต่นั้นมาก็มีความฮือฮามาตลอดนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ บางคนมาขอแล้วได้แล้วโดนนะคะ ซึ่งไอ้ไข่ของวัดสนามชัยนี้นะคะ ได้นำมวลสารจากกระถางธูปหน้ารูปปั้นไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะ จากนครศรีธรรมราชนะคะ มาหล่อรูปปั้นไอ้ไข่ของวัดสนามชัยนะคะ แล้วมาตั้งไว้ที่วัดนะคะ เพื่อให้ชาวบ้านได้กราบไหว้บูชานะคะทำให้ในแต่ละวันนะคะ มีชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะ นักเสี่ยงโชคแสวงดวงเดินทางมากราบไหว้ขอโชคขอลาภไอ้ไข่กันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เมื่อขอโชคขอลาภสมหวังแล้วก็มาแก้บนกันนะคะ ก็จะนำรูปปั้นไก่ชนชุดทหารหนังสติ๊กของเล่นต่างๆนะคะ พร้อมกับจุดประทัดแก้บนนะคะ เสียงประทัดนี่ดังสนั่นหวั่นไหวตลอดทั้งวันเลยนะคะ บอกถึงแรงศรัทธาที่มีต่อไอ้ไข่นะคะ ขอได้ไหว้รับนะคะ ทำให้วัดสนามชัยนะคะคึกคักตลอดเวลาเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เห็นจากรูปปั้นไก่ชนกับชุดทหารแล้วก็ของแก้บนต่างๆ ก็ทราบได้เลยนะคะว่าแรงศรัทธามีมากแค่ไหนนะคะ เราจะย้ำให้ท่านดูอีกทีนะคะว่าเลขหางประทัดในครั้งนี้คือเลขนี้เลยนะคะ 52 กับ 384 นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านได้ ขอให้ทุกท่านโดนนะคะ สวัสดีค่ะ